หาละ เห็นไหม จับละ ที่ครอบงาหลุดนะครับ เขาก็จะทำใส่เรามาก เฮ็ดอิหยัง ทำไมต้องทำมือนั้นด้วย หมายความว่ายังไง เห็นไหม พอเราหันหน้าไปหาเขาปุ๊บ ถ้าหันหลังไม่ทำแบบนี้นะครับ สวัสดีครับ พบกับเราช่อง Elephant Thailand ต้องระวังนะครับ ตัวนี้ไม่เท่าไหร่ ตัวนี้นี่ หาละ เห็นไหม จับละ แน่จริงก็จับขี้โยนมา ถ้าแน่จริงเนี่ย <laughs> บอกว่าแน่จริงนะ เอาไหม เขาเอางวงออกยาก โห ไม่กี่วันครับ จำนวนมูลของสัตว์สองตัวนี้ครับ เยอะมาก เราอยู่รายล้อมครับ ช้างงาสองตัว นี่ก็หันหน้ามาละ เฮ้ย เอาจริงอะ จับขี้จริงเหรอ ดูความเผือกของเขานะครับ นะ เผือกเยอะไหม สุดยอด ตอนนี้ถ้าแก่ไปนะครับ เผือกเยอะมาก เพราะว่าอายุแค่นี้ความเผือกยังขนาดนี้ 10 ปี 20 ปีนี้ ดูดูดูเขาทำอะไร พักงวง ดูน้ำลายครับ เต็มเสื้อผมเลย นักเลงเถอะวะ เดี๋ยวพี่แซมจัดการนะ มาดูพี่แซมดีกว่า ที่ครอบงาหลุดนะครับ จับแล้ว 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 ฟิว โอ้ย แม่นอีหลีตัวนี้ ต้องระวังนะครับ ต้องระวัง กองดินที่อยู่บริเวณนี้นะครับ แซมสันได้ทำการ ขุดแล้วก็นอนเล่น จนหายหมดแล้ว เอาเสียงใคร เสียงใครมา เอา FC มาครับ นี่ดูเห็นคนมาตั้งหน้าตั้งตาแล้ว ได้ของกินแน่นอน เขาบ่มีให้ดอก เห็นเป็นกองดินนะครับ หลายกองมาก อันนี้ถ้าให้ของกินเขา ไปหนึ่งครั้ง เขาจะไม่ทำใส่แล้วก็จะร้อง ฮิกฮิกฮิกนะครับ ขอของกิน อันนี้ยังเสียเลียนแบบเขาบ่ ตัวนี้ทำไม่เป็นนะครับ เดี๋ยว หาก้อนหินละ ยิ่งเราให้ความสนใจมากเท่าไหร่นะครับ เขาก็จะทำใส่เรามาก เฮ็ดอิหยัง ทำไมต้องทำมือนั้นด้วย หมายความว่ายังไง เห็นไหม พอเราหันหน้าไปหาเขาปุ๊บ ถ้าหันหลังไม่ทำแบบนี้นะครับ เขารู้ว่าเราให้ความสนใจเขาอยู่ เนี่ย ไม่โยน ไม่โยน จับแล้ว โอ้ โยนมาแล้วนะครับ เอาตัวนี้ก็โชว์ เอาเข้าไปสู่ อันนี้ก็โยกไปโยกมานะครับ เราก็จะให้ความ สนใจกับมาเจ้าตัวนี้ ผมหาเจ้าบุญส่งอยู่ ไม่รู้ไปไหน ไม่เห็นบุญส่งเลย เห็นทองคำ ธันวา แล้วก็ช้างตัวเล็ก แต่ไม่เห็นเจ้าบุญทรง ไปทางใดเลย ดูนะครับ ฝั่งนู้น มองเห็นไม่เห็น ตัวนี้ย้อยนะครับ ตัวนี้ย้อย ดูขาเขานะครับ ดูตัวนี้ดีกว่า ตกมันอย่างแรง พาไปท่าแดว อ๋อ บึงบัวบาน นี่ก็อยู่วัดนี่นะครับ แม่นครับ เอาบ่ คือว่า บ่คือว่าไปหามาแล้วยังอยู่วัด
ว่าท่านได้4 โมงว่าท่านเอามา
อยู่วัดบ่ อยู่วัด
เพิ่นบ่เอามาประมาณ4
ครับ
โมง
<coughs> ขี่ไปท่านเนี่ยนะครับ เดี๋ยว สิมีทางเดียวซ้ายทางดำนะครับ แล้วก็ตรงไปเลย ไปเจอเขาอยู่วัดเลยครับ บ่ครับ มีเขามาฝากเลี้ยงแล้วของพี่น้องเขาอีกครับ
หน่อยว่าเศร้า
ย่อยบ่เซาเลย ช้างย้อยครับ อันนี้ แก่แล้ว ช้างแก่นะครับ เวลาแก่มานะหนังจะเป็นสีนี้เลย ผมเคยมีช้างแก่เป็นเพศเมีย2ตัวนะครับ ชื่อบุญช่วยกับ บัวคำ หนังก็เป็นแบบนี้นะฮะ หนังก็เป็นเหี่ยวๆ แต่ว่า2ตัวนั้นก็ได้ บริจาคครับ บริจาคไป ใช้คำว่าบริจาคถูกต้องไหม มี เขาได้มีคนมาติดต่อซื้อแหละ แต่ว่าคุณยาย ให้เขาไปเลย ครับ เพราะว่า เขาใช้เหตุผลที่ว่าคือนำช้างไป เลี้ยงไปรักษาไม่ใช้งาน
เป็นแห้งเลย
ตัวแห้ง ดูแผงคอนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นช้าง สีเผือกสีประหลาดประมาณนี้แหละ อันนี้ตกมันอยู่ จะทองเงิน โอ้ทองคำ ทองเงินมานะ มันเป็นเจ้าธันวานะครับ ตัวเล็ก แล้วก็แม่เขาอยู่ตรงนี้ นี่ แม่เจ้าธันวาเป็นช้าง ที่มีอายุนะ แต่ว่าผสมพันธุ์แล้วได้ ลูกเฉยเลย ส่วนตัวแสบสองตัวนี้ ก็ปล่อยให้เขาอยู่อย่างนี้ไป ตัวเนี้ยยืนใกล้ได้ แต่ตัวนี้นี่ร้ายมาก ยืนส่ายตูด แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนู่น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 ดูก็ทำอะไร เดินไป เดินมา โอ้ย เป็นตาปวดหัวแทนเนาะ ดูอะ ครับก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามช่อง Elephant Thailand ด้วยนะครับ สนใจแหวนหางช้างของขลังจากช้างก็สามารถทักเข้ามาได้ เพจของเรามีลิงก์อยู่ที่ใต้วิดีโอนี้ครับผม วันนี้บรรยากาศร้อนมากครับ เดินส่ายตูดโยกหัว